หลวงปู่เสาร์กับหลวงปู่มั่น ท่านก็เดินธุดงค์จากจังหวัดอุบล ข้ามไปประเทศลาว พอไปประเทศลาวก็ไปพบกับพระอาจารย์องค์หนึ่งที่เวียงจันทน์ ที่เวียงจันทน์เขาก็ให้ขึ้นขันธ์ห้า พอขึ้นขันธ์ห้าแล้วก็นั่ง นั่งแล้วก็เต้น เอ๊ะ ท่านก็บอกว่าทำไมเป็นอย่างนี้ อาจารย์มั่นท่านบอกว่าไม่ค่อยถูกละ เพราะว่าเวลานั่งนี่มันจะมีไอ้ตอนที่จิตมันเข้าภวังค์ พอจิตเข้าภวังค์โยกไปโยกมา โยกไปโยกมา ทีนี้ที่ไปนั่งอยู่กับพระอาจารย์องค์นั้นก็มีอยู่ประมาณสัก 10 กว่าคน ทั้งโยมทั้งพระ ต่างคนก็โยกไปโยกมา อาจารย์ก็บอกว่า เออดี เออดี ท่านก็เลยบอกว่าไม่เอาแหละ ต่อจากนั้นท่านก็เดินต่อไปถึงเมืองหลวงพระบาง พอไปถึงเมืองหลวงพระบางนี่ มีพระอาจารย์ใหญ่ที่มีชื่อเสียงในด้านสมาธิ ท่านก็เข้าไปมอบตัวเป็นลูกศิษย์ ทั้งสองน่ะ ทั้งอาจารย์เสาและอาจารย์มั่น ท่านก็ให้พาเพ่ง ทีนี้องค์นี้ให้พาเพ่งกสิณ เขาก็ไปขีดเป็นวงไว้ แล้วก็ไปเพ่ง ถ้าหากว่าใครเก่ง ก็เพ่งให้วงนั้นน่ะไหม้ให้ได้ ท่านว่างั้น ท่านก็อยู่ที่นั่นเป็นเดือน ไม่ใช่เดือนเดียว หลายเดือนด้วย ก็ไปนั่งก็ไปเพ่ง ทีนี้เพ่งไปเพ่งมาก็มีลูกศิษย์ที่ไปเรียนสมาธิน่ะ ไปเรียนสมาธิกับอาจารย์องค์นั้นน่ะ มันเกิดเสียจริต มีอยู่สามสี่คนมาบอกอาจารย์ บอกว่าเพ่งไปเพ่งมา มันออกไปเลย ว่างั้น แล้วมันไม่กลับจะทำอย่างไร อาจารย์ก็บอกว่าออกไปก็ออกไปสิ มันจะได้ไปถึงนิพพาน ว่างั้น มันก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วพระอาจารย์มั่นท่านนั่งอยู่ ทีนี้มันเกิดคลั่งอีท่าไหนไม่รู้ ก็โดดถีบพระอาจารย์มั่นกระเด็นเลย เฮ้ย ไอ้นี่มันอะไร เขาบอกว่างั้นเนี่ย อาจารย์เขาบอกว่ามันกำลังทำ เขาเรียกว่าธรรมแก่กล้า ใครอย่าเข้าไปใกล้นะ ว่างั้น ไปไปมามาก็รู้สึกว่าไอ้การเพ่งจิตออกไปเนี่ย มันไม่กลับมา และมันทำให้เกิดความคลั่ง ลูกศิษย์กับอาจารย์บอกว่าไม่ไหวแน่ เรากลับเถอะ ว่างั้น ในที่สุดก็เลยกลับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กว่าจะพบแนวทางปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเจอปัญหาต่างๆ มากมาย